เรียนท่านคณะกรรมการประเมินรางวัลทรงคุณค่าสปท OBEC Award ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เคารพ กระผมนายสิทธิโชคจินุกูล ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านนาหลวงประชาพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง ผู้รับการประเมินรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้านวิชาการ ขอนำเสนอผลงานด้านวิชาการยอดเยี่ยมดังนี้ ข้าพเจ้ารับผิดชอบสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รายวิชาคณิตศาสตร์ ได้ออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ ภายใต้แนวคิดกระบวนการของ Active Learning รวมถึงสามารถเลือกใช้วิธีการสอน ถ่ายทอดความรู้ และจัดประสบการณ์ให้แก่ผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม และเกิดประสิทธิผลอย่างสูงสุด อันสอดคล้องกับบริบทผู้เรียน บริบทห้องเรียน บริบทสถานศึกษา ตลอดจนสอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และการจัดการเรียนการสอนในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รวมทั้งได้พัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ด้วยรูปแบบ หก Step Model ภายใต้กระบวนการ พี ดี ซี เอ มาเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน ทั้งในระดับประถมศึกษาตอนปลาย และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยประยุกต์ใช้ทฤษฎีระบบ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และมีการแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนโดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และการทบทวนหลังการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งจัดการเรียนการสอนมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน มีการปรับปรุงพัฒนารูปแบบ วิธีการมาโดยตลอด เพื่อให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนในยุคใหม่ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรอบด้าน ในการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้เกิดความสำเร็จดังนี้ ได้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ด้วยรูปแบบ หก Step Model สู่ทักษะผู้เรียนในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนมีคะแนนค่าเฉลี่ยของผลการประเมินระดับชาติ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านนาหลวงประชาพัฒนา รายวิชาคณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ย ยี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้า คะแนน ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศ สูงกว่าระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสูงกว่าระดับเขตพื้นที่ สอง นักเรียนมีคะแนนค่าเฉลี่ยของผลการประเมินระดับชาติโอเน็ตปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านนาหลวงประชาพัฒนาสูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมาอยู่ ห้าจุดสี่เก้า คะแนน สาม นักเรียนมีผลการประเมินระดับสถานศึกษาตั้งแต่ระดับสามขึ้นไปของรายวิชาคณิตศาสตร์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามโรงเรียนบ้านนาหลวงประชาพัฒนามีค่าเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบจุดเจ็ดเจ็ด คะแนนมีคะแนนสูงกว่าค่าเฉลี่ยเป้าหมายของสถานศึกษาที่กำหนดและไม่มีนักเรียนที่มีผลการเรียนระดับศูนย์ สี่ นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครบทั้งแปดข้อคิดเป็นร้อยละร้อย ห้า นักเรียนประพฤติปฏิบัติตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เป็นจุดเน้นของสถานศึกษาได้ครบทุกข้อคิดเป็นร้อยละร้อยสอดคล้องกับผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสามมีผลการประเมินในระดับดี หก ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสองกิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่เจ็ดสิบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่เจ็ดสิบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปด ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก การพัฒนาตนเอง หนึ่ง พัฒนาตนเองในด้านคุณธรรมจริยธรรมข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนและพัฒนาตนเองในด้านคุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่องและตามวาระโอกาสที่เอื้ออำนวยมีการเข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอและน้อมนำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนจนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดสื่อสร้างสรรค์คลิปวิดีโอสั้น วิถีเด็กไทยน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามนโยบายของโรงเรียนที่ว่าเด็กนาหลวงรวมใจสานต่อศาสตร์พระราชา สอง ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีเรื่องโครงงานคณิตพิชิตคุณธรรมด้วยรูปแบบหก step by สาม เอ สอง พี โมเดล ระดับดีเยี่ยมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสปท ระดับเขตตรวจราชการ สาม ได้รับรางวัลชนะเลิศ การคัดเลือกผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Best Practice for Active Learning ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชื่อนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐานด้วยรูปแบบ หก step model สี่ การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยการเข้าร่วมอบรม เข้าร่วมการประชุมสัมมนา และมีการศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง ครบจำนวนชั่วโมงที่เป็นไปตามเกณฑ์คุณภาพที่กำหนด ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้โอกาสในการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความกรุณา พิจารณาให้ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพท OBEC Award ครั้งที่ สิบสอง ระดับชาติ ที่จะเป็นแรงผลักดันให้กระผมสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่าต่อวงการการศึกษาต่อไป ขอบคุณครับ